เชิญครับเชิญครับ
ไม่เอา
นะคะ 50ค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อร้าน
ร้านข้าวเหนียวไก่รถไฟค่ะ
โอเคขายอะไรบ้างยังไง
ใช่ค่ะ หนูจะขายเป็นเครื่องในเนื้อไก่แล้วก็มีเอ็นไก่แล้วก็ตูดไก่มีตัวเชียงไฮ้อันนี้เอ็นนะคะแล้วก็ตัวเชียงไฮ้แต่ว่าหมดไปแล้วก็จะเหลือเป็นหนังไก่ที่กำลังทอดอยู่ในกระทะค่ะ
ก็เชียง อ๋อขายราคายังไงครับ
ค่ะ ขายมีถ้าเป็นห่อข้าวเหนียวห่อละ25ค่ะรวมได้2อย่างเลยถ้าไม่เอาข้าวเหนียวมันจะมีเป็น30 40 50ค่ะ ค่ะทำได้ค่ะ
เอาผสมห่อหนึ่ง
ผสม เอาเป็นอันไหนคะ
อันนี้คือเท่าไหร่
อันนี้คือ25ค่ะ
โอ้โห
ใช่
แล้วก็เอาอันนี้อย่างเดียวห่อหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
มันไม่มีตับเลยนะ
วันนี้ไม่มีค่ะ
ถ้าอย่างนี้ละ
อันนี้ก็25เหมือนกัน
โอ้โห
ใช่ค่ะ สักครู่นะคะ ขอบคุณค่ะพี่อะไรคะ25ค่ะขอบคุณค่ะ ทำได้ค่ะ เป็นห่อข้าวเหนียวนะคะ
อันนี้สองอย่าง30
อันนี้25เหมือนกันค่ะใช่30ก็จะเป็นนอกจากลูกค้าจะสั่งพิเศษหรือว่าเอารวม3อย่างค่ะถึงจะ30ถ้ารวมหนึ่งอย่างกับ2อย่างก็25เหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ ทำได้ค่ะ
ขายทุกวันไหมคะ
ค่ะขายทุกวันค่ะขายนอกจากจะอยากหยุดก็คือส่วนใหญ่จะหยุดเป็นวันอาทิตย์ค่ะใช่ก็ส่วนใหญ่ก็มาทุกวันเลย
ทุกวันเลย
ใช่ค่ะ
กินกันได้
ค่ะ
ราคานี่เห็นบอกว่าอัพขึ้นใช่ไหมยังไงครับ
ใช่ค่ะอัพขึ้นก็คือตอนแรกหนูจะขายเป็น20แล้วทีนี้ก็คือตกมาปีนี้คือหมูมันจะมีช่วงนึงที่หมูกับไก่แพงมากก็เลยขอขึ้นเป็น5บาท
ลูกค้าเข้า
แต่กว่าจะขึ้นได้ก็นาน
ลูกค้าเข้าใจ
ใช่ค่ะลูกค้าเข้าใจอันนี้คือลูกค้ามาบอกแม่ค้าว่าขึ้นเถอะ
เออไม่ไหวแล้ว
<laughs> ใช่ไม่ไหวแล้วลูกค้ายังไม่ไหวกับแม่ค้าแล้ว <laughs> ก็เลยปรับขึ้นมาเป็น5 บาทก็เลยเป็นแต่ว่า
แต่เห็นแม่ค้านี่ใจดีมากเลยนะให้ทีนึงแบบโอ้โหอิ่มกันได้สามคนเลยมั้ง
ค่ะ ใช่ก็คือก็ยังขึ้นมา5 บาทแต่ก็ยัง หมายถึงว่ายังไม่อยากขึ้นแบบเยอะก็เลยแบบก็แบบค่ะทำได้ค่ะ
ถุงเท่าไหร่หนู
ถุงละ30ค่ะ
แล้วเอานี้ถุงนึง
ค่ะ
ด้วย
เป็นทั้งหมด60ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราทำกันแค่สองคน
ใช่ค่ะทำกันสองคน
แล้วเตรียมร้านนี่เตรียมตั้งแต่กี่โมง
เริ่มร้านนี้หนูจะมีคนมาตั้งให้ค่ะใช่มีคนมาตั้งเราจ้างเขามาตั้งให้ก็เตรียมของมาก็มาถึงที่ตลาดก็ประมาณบ่ายสองครึ่งค่ะบ่ายสองครึ่ง
พร้อมขายเลยก็ประมาณ
สองครึ่งก็คือ เริ่มขายเลยก็คือ3 โมงพอดีค่ะใช
ใช้ไก่กันเท่าไหร่ครับเห็นข้างหลังเต็มเลย
่ ค่ะเป็นเนื้อไก่ค่ะเนื้อไก่กับเครื่องในของที่เราหมักมาวันนี้ค่ะ
ประมาณกี่กิโลต่อวันนะ
ประมาณถ้ารวมๆหมดก็100 กว่าโลค่ะ
โอ้โห
ใช่แล้วก็
หมดทุกวัน
หมดทุกวันนะคะ
โอ้โหเก่ง
<laughs> ตรงนี้เป็นตลาดบางใหญ่ค่ะ มันจะมีอยู่สองตลาดก็คือมีบีบีกับบางใหญ่
โอ้
แล้วก็มีอีกฝั่งนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนตรงกลางเลย ใช่ค่ะ เดินข้ามกับเซ็นทรัลมาก็จะเดินมาข้างหลังร้านหนูก็จะอยู่ข้างหลังเลย2 ทุ่มค่ะ2 ทุ่มครึ่งก็หมดแล้วค่ะ ใช่
มันเป็นสูตรของเราไหมหรือว่ายังไงครับ
อ๋อใช่ค่ะนี่เป็นสูตรของเราค่ะ
ขายมากี่ปีแล้วครับ
อ๋อหนูขายอยู่ตรงนี้มาประมาณ4 ปีแล้วค่ะ
อุ้ยลืมถามชื่อเลยว่าหนูชื่ออะไร
อ๋อหนูชื่อดาค่ะชื่อดา
ชื่อดา
ใช่ค่ะ
พี่จะขืนหรอวันนี้
วันนี้ไม่มีตับค่ะวันนี้มีแต่กึ๋ง
งั้นเอาผสมกันก็ได้
ได้ค่ะ
อันนี้กับอันนี้
ค่ะ
จะเอาข้าวนิดเดียวข้าวนิดเดียว
เอาข้าวนิดเดียวนะ
ใช่เอาออกใหม่ไปกินไม่หมด
ได้พอไหม
พอแล้ว
โอเคค่ะ
ห่อเดียวอยู่ยันเช้าเลย
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ทอดไก่ขายนี่มีอุปสรรคอะไรไหม
มีค่ะบางทีถ้าเราทอดไก่ถ้าบางทีเราได้ไก่มาไม่สวยก็จะทอดเหมือนเครื่องปรุงเราจะไม่เข้ากับเนื้อ ใช่ ใช่เราก็ต้องดูไก่ด้วย ใช่ค่ะทำได้ค่ะ แต่ว่าสูตรแรกที่หนูขายก็คือตอนแรกมันจะมีเป็นพริกทอดใส่กระเทียมอะค่ะที่ราดไปกับตัวไก่แต่ว่าพอมาขายตรงนี้แล้วเหมือนลูกค้าของหนูส่วนใหญ่จะเป็นเด็กนักเรียนกับเด็กๆเขาก็เลยจะไม่กินเผ็ดหนูก็เลยไม่ได้ใส่พริกไป ใช่แต่ว่า มีทำแยกอยู่แต่ว่าเราทำไม่ทัน <laughs> ใช่ค่ะไม่มีคนช่วยก็ทำไม่ทันก็เลยได้เป็นรสชาตินี้มาค่ะ
มีกี่สาขา
มีแค่สาขาเดียวค่ะตอนแรกมีอยู่สองสาขาแต่ว่าน้องเขาช่วงโควิดน้องเขาเลยไม่ได้ขายไปค่ะอีกสาขาหนึงตอนนั้นจะอยู่รัชดาค่ะ ใช่รัชดาซอย4จะขายอยู่ตรงนู้นแต่ว่าพอโควิดมาน้องเขาเหมือนคนเงียบแล้วนะคะก็เลยเลิกไปค่ะก็เลยมีแค่สาขานี้สาขาเดียว ค่ะผับได้ค่ะ50ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่อะไรคะ ห่อละ25รวมได้สองอย่างเลยค่ะ
เอาอันนี้ห่อหนึ่งแล้วก็อันนี้ห่อหนึ่ง
ค่ะ50ค่ะ ขอบคุณค่ะเนื้อไก่นะ
นี่
ได้ค่ะ วันนี้กินตูดไก่เหรอ
อันนี้จุดไก่เหรอ
เอ็น เอ็นนะเอ็นอยู่ฝั่งนี้ <laughs> โอเค50ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะ ขอบคุณค่ะพี่อะไรคะ เอาตูดนะ เอาตูดไก่นะมีเอ็นมีตูดไก่มีเนื้อไก่มีเครื่องในค่ะห่อละ25เอานี่นะ
เป็นไก่ใช่ไหม
ใช่ค่ะเอ็นไก่ ขอโทษนะคะ ตอน75ค่ะขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้เห็นมีวิธีการห่อด้วยนะห่อแบบว่า
อ๋อ ก็คือเราจะเอาข้าวเหนียวไว้ฝั่งนี้แล้วก็เอาไก่ไว้ฝั่งนี้เผื่อลูกค้าบางคนเขาซื้อไปเขายังไม่กินเลยค่ะ
อ่าฮะ
กว่าเขาจะกินก็ชั่วโมงสองชั่วโมงอย่างเงี้ยเพราะเรากลัวเดี๋ยวไก่เราจะไปติดกับข้าวค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือลูกค้าเขายังไม่ทานวันนี้เขาจะเปลี่ยนไปทำพรุ่งนี้เช้าหรือว่าให้เด็กๆกินพรุ่งนี้เช้าไปโรงเรียนหนูก็จะห่อเป็นแยกเลยค่ะแยกไก่ไปต่างหากแล้วก็แยกหมูไปต่างหากอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แยกข้าวหน่อยอีกต่างหากหนึ่งก็จะให้ลูกค้าไปอุ่นกินพรุ่งนี้เช้าอีกทีหนึ่งใช่ค่ะ
ไอ้ที่กรอบมันก็ยังกรอบอยู่อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะทำได้ค่ะ
เป็นครับ ต้องทอดใจเย็นถ้าไม่ใจเย็นก็ มาแล้วถ้าเกิดมันขายดีนะครับ อันนี้ก็ค่อยติดกระทะ เอาให้ห่อหนึ่ง
ได้ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นะ
ทำสวยๆออกกล้อง
นะ <laughs> ค่ะโอเคนะคะ โอเคนะคะ
โอ้โห ไอ้จะมาแล้วมันไม่เลยที่เอาข้าวเหนียวเปล่าสองห่อห่อ 10 บาท
ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ
ไม่มีเลยแล้วตรงบ้านเราอ่ะมันไม่ขาย เออเออก็ไม่มี นึกไม่ออก
ค่ะขอบคุณค่ะ25ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ 75ค่ะ ค่ะ ต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันเย็นก่อนนะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือหนังไก่ค่ะ ทำได้ค่ะถุงละ30ค่ะ
เอา ถุงหนึ่ง
ได้ค่ะเดี๋ยวเราแป๊บนึงนะคะ
หนูสแกนจ่าย
ได้เลยค่ะสแกนได้เลยค่ะ ทำได้ค่ะ ได้5 บาทนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำได้เลยจ้า รอสักครู่นะ
ทั้งหมด130จ้า
อะไรนะ30 50เลยนะ นะ เอาเป็นห่อใช่ไหม
สามห่อห่อ 30
เป็นห่อข้าวเหนียวนะ อ๋อถ้าเป็นห่อข้าวเหนียวจะขาย25 30ก็พิเศษ โอเคพิเศษนะที่เราเอาเป็นกับ เนี่ย
เดี๋ยว10จ้าขอบคุณค่ะ ขอหนึ่งนะคะ
เดี๋ยวสั่งแม่ค้าเลยนะ
เอาตัวนี้เหรอคะ โอเคค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือตูดไก่ค่ะ มีหนังไก่อันนี้ตูดมีเอ็น
ไหนอ่ะ
ตูดไม่เอานะเอาเป็นตัวไหนดีคะ อันนี้หนังไก่อันนี้เอ็นไก่ค่ะ
เอาเอ็นกับตัวนี้
ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่เดี๋ยว
50ค่ะสักครู่นะคะ
เดี๋ยวบอกว่า40นะ เอาห่อ40นะ
ค่ะพี่เอาไหนคะ
เอา 40ห่อหนึ่ง30 สองห่อ
40 โอเคค่ะ
เอาไหน เอานี่
มันเป็นอันไหนเอ่ย
ก่อนจะเอาข่าวว่าอย่าง
อันนี้อย่างเดียวเลย โย่โย่ ไปไหนเรียกอะไร
อ๋อ
คนและ นี่อยาก
40เอาเป็นอันไหนคะอันนี้เหมือนกันนะ
แยกถุงนะคะเดี๋ยว
อ๋อได้ค่ะคนละบ้านใช่ไหมคะ
40แยกถุง เดี๋ยวตั้ง เอาใจเองเอาเร็วเร็วเร็ว
โอเค ค่ะได้ค่ะค่ะ
ค่ะ
ไก่ทอด
จะเป็นหนูจะแทรกแถวกันแล้วล่ะ
โอ้ยเจ็บ
เอาสองอย่างนี้ไม่เอาข้าวเหนียว
มี30กับอีก50เอาเท่าไหร่คะ
สองอย่าง50
ค่ะใช่ไหมคะ อย่างละห่อนะคะ ข้างในเป็น30ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็น40แล้วก็น้ำมัน
ของไก่ ไก่
เอา
อันนี้คือไก่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมันจะไก่25ค่ะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นตูดไก่เอ็นไก่ค่ะแล้วก็หนังไก่เนื้อไก่เครื่องในฝากร้านไก่ห่อนะคะอยู่หลังตลาดบางใหญ่นะคะตรงข้างหน้าห้าง
อ่ะ
เอเกตนะคะแล้วก็ข้ามสะพานมาก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ
มีเบอร์โทรติดต่อ
เบอร์โทรติดต่อจะเป็น096ค่ะ574 2089ค่ะ
อันนี้ห่อหนึ่งจ้ะ แล้วก็ เอากับอันนี้ห่อหนึ่ง
ได้ค่ะ
แล้วก็เอารวมห่อหนึ่ง
ทั้งหมด3ห่อนะคะ
แต่แป๊บนึงนะแล้วก็ แล้วก็เอาไก่อย่างเดียว ห่อหนึ่งเป็นสี่ห่อนะจ๊ะ
ใส่รวมหรือว่าใส่แยกคะ
ยังไงคะ
อันนี้ใส่รวมหรือว่าใส่แยกคะ
รวมไปหมดเลย แต่พี่จะรู้ใช่ไหมว่าอะไรคืออะไร
ได้ค่ะเดี๋ยวทำเนื้ออันนี้
รวมกับอันนี้แล้วก็เป็นอันนี้
ปีกไก่กับเนื้อไก่จะเป็นสีเหลืองนะ
อะไรนะจ๊ะ
ปีกไก่กับเนื้อไก่สีเหลือง
อันนี้คือเนื้อไก่ล้วนใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่คือ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นสอง